สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆกัลยาณมิตรช่องกดชาพีค่ะ และสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆกัลยาณมิตรที่มารับชมช่องกดชาใหม่นะคะ วันนี้นะคะเป็นพลังงานสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ นั่นคือพลังงานของคุณนะคะ เขาคนนี้นะคะกำลังขมักเขม้นในการทำงานนะคะ เพื่ออนาคตของเขาเองนะคะ ดูจะเป็นคนที่เอาใจใส่ในหน้าที่การงานด้วยนะคะ และเขาคนนี้นะคะ เป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำที่มีความอบอุ่นนะคะ หากใครอยู่ใกล้นะคะ เขาเป็นคนเลอค่านะคะ แล้วก็รู้จักคุณค่าของตัวเองนะคะ ใจของเขานะคะและความรู้สึกตอนนี้ของเขานะคะ มีความคิดมากค่ะ มีวิตกกังวลสูงนะคะ ดูเครียดนะคะ นอนไม่หลับบางครั้งเขาคนนี้มีความระแวงในตัวจนเกินไป แต่เขาคนนี้ยังสามารถอยู่แบบโสดๆได้ เพราะเขามีความเพียบพร้อมทางด้านการเงินหรือการเงินแข็งแรงอยู่นั่นเองค่ะ อยู่แบบหล่อๆสวยๆได้เลยค่ะ รักในธรรมชาตินะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ แต่ในใจยังรู้สึกขาดบางอย่างไปนะคะ และโชคชะตานะคะ ก็กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเช่นกันค่ะ ให้สรุปนะคะว่าภาระที่คุณรู้สึกกังวลหรือแบกไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานรัก คุณจะคิดได้เองเมื่อเวลาอันใกล้นะคะ จบคำทำนายค่ะ วันนี้กชาก็ขอนำคลิปดีๆนะคะ มาพูดต่อไปในคลิปหน้านะคะ วันนี้เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่รับฟังสวัสดีค่ะ